สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องโลกของนิทาน สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องมนุษย์ห้าประเภทให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันครับ มนุษยภูมิมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏอันแสนยาวนาน ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงความสำคัญของการเกิดเป็นมนุษย์ว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยาก เพราะการที่มนุษย์ได้พลาดไปทำผิดศีล ก่อบาปอกุศลกรรมแล้ว พลัดไปเกิดในอบายภูมิ โอกาสที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เป็นเรื่องที่ยากมากๆ ดุจอุปมาฝุ่นปลายเล็บที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในนักขสิขสูตร โดยทรงใช้ปลายพระนักขาคือปลายเล็บ ช้อนฝุ่นดินขึ้นมาเล็กน้อย แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ฝุ่นที่ปลายเล็บของพระองค์ กับดินทั้งมหาปฐพีนี้อย่างไหนจะมีมากกว่ากัน ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายจึงได้กราบทูลว่า ดินในมหาปฐพีย่อมมากกว่าอย่างหาประมาณมิได้ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่ตายจากความเป็นมนุษย์แล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น มีน้อยเพียงฝุ่นปลายเล็บ แต่สัตว์ที่ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดในอบายภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉานนั้น มีมากเท่ากับดินในมหาปฐพี มนุษย์มีสภาพความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน ตามกรรมหรือการกระทำของตนทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ลักษณะอุปนิสัยและพฤติกรรมที่กระทำเป็นประจำของมนุษย์แต่ละคนนี้เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงจำแนกประเภทของมนุษย์ในโลกนี้ไว้ห้าประเภทดังนี้ครับ ประเภทที่หนึ่ง มนุสสเทโว หรือเทวดาในร่างมนุษย์ คือมนุษย์ผู้มีจิตใจสูง ดุจเทวดาในร่างมนุษย์ ซึ่งไม่เพียงแต่รักษาศีลห้าเป็นนิจเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้มีหิริคือความละอายต่อการทำบาป และโอตตัปปะคือความกลัวต่อผลของบาปอยู่เสมอ ท่านเหล่านี้จะขวนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศลที่สูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ทาน ฟังธรรม ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ซึ่งนับว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต หมั่นสั่งสมบุญทุกวันตลอดชีพ ดังเรื่องธรรมิกะอุบาสก เมื่อตอนละโลกแล้วก็ได้มีเทวดามากมายมารอรับเพื่ออัญเชิญไปสวรรค์ ประเภทที่สอง มนุสสภูโต คือมนุษย์ในร่างของมนุษย์ ซึ่งนับว่าเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เป็นมนุษย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มตัว คำว่าภูโตแปลว่าเป็นแล้ว หมายถึงผู้ที่ดำรงอยู่ในมนุสธรรม อันเป็นธรรมประจำมนุษย์ นั่นคือการรักษาศีลห้าได้อย่างมั่นคง ไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ประมาทในชีวิต ถือเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากภพภูมิอื่น ดังเรื่องของนางสุชาดาภรรยาของมัคคมานพ ที่แม้สามีจะทำบุญอย่างยิ่งใหญ่ แต่นางกลับไม่เคยทำบุญด้วยตนเอง เพราะคิดว่าบุญที่สามีทำก็คือบุญของนางทำ เมื่อตายแล้วจึงได้ไปบังเกิดเป็นนกกระเรียน ภายหลังนกกระเรียนตัวนั้นได้ตั้งใจรักษาศีลห้า ด้วยอานิสงส์แห่งศีลนั้นจึงได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ประเภทที่สาม มนุสสติรัจฉาโน คือเดรัจฉานในร่างของมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจมืดมนไร้ศีลธรรม เป็นผู้มากด้วยโมหะคือความหลง เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ไม่รู้จักบุญคุณของผู้มีบุญคุณ เช่น บิดามารดาครูอาจารย์ ด้วยใจที่มีโมหะมากนี้ จึงเป็นดุจสัตว์เดรัจฉานในร่างมนุษย์ เหมือนดั่งโตไตยพราหมณ์ที่มีความตระหนี่อย่างรุนแรง ไม่เคยทำบุญ และลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ เมื่อตายไปแล้วจึงได้บังเกิดเป็นสุนัขในเรือนของตน ประเภทที่สี่ มนุสสเปโต คือเปรตในร่างของมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจมืดมนไร้ศีลเต็มไปด้วยความโลภและตัณหา มากด้วยความตระหนี่หวงแหน ชอบลักเล็กขโมยน้อย ชอบเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน คดโกงทุจริต ฉกชิงวิ่งราว จึงเป็นประดุจเปรตในร่างของมนุษย์ที่หิวโหยอยู่ตลอดเวลา ดังในเรื่องอดีตพระญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ได้แอบลักเล็กขโมยน้อยกินภัตตาหารที่เขาถวายพระ เมื่อตายไปแล้วจึงได้เกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย ความโลภและความอยากในกามคุณนี้เองที่แผดเผาจิตใจ เปรียบดังอุปมาที่ว่าผู้ถือคบเพลิงเดินทวนลม แม้จะเพลิดเพลินในแสงสว่างดังเช่นกามคุณเพียงครู่เดียว แต่หากไม่รีบปล่อยคบเพลิงนั้นเสีย ไฟก็จะย้อนเข้ามาไหม้มือแผดเผามือของตนเองฉันใด ผู้ที่เป็นทาสของความโลภ คือมนุสสเปโตก็กำลังถูกไฟแห่งตัณหา แผดเผาให้หิวกระหายอยู่ทั้งเป็นฉันนั้น ประเภทที่ห้า มนุสสเนรยิโก คือสัตว์นรกในร่างของมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจมืดมน เป็นผู้มากด้วยโทสะ มีนิสัยหยาบช้า ไม่มีศีลประจำตัว ไม่ละอายหรือเกรงกลัวต่อการทำบาป และไม่กลัวผลของบาปกรรม เป็นมนุษย์แต่เพียงชื่อเท่านั้น มีบาปหนาโหดร้าย สันดานดิบชอบสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ฆ่าสัตว์ฆ่าคนปล้นจี้ทรัพย์ ข่มเหงรังแกผู้บริสุทธิ์ ประหนึ่งผุดขึ้นมาจากนรก จึงเป็นประดุจดังสัตว์นรกในร่างของมนุษย์ เหมือนดั่งนายจุนทะชายผู้ฆ่าหมูทุกวันมายาวนานกว่า ห้าสิบห้า ปี เมื่อตายไปแล้วก็ได้บังเกิดในอเวจีมหานรก จิตใจที่เต็มไปด้วยโทสะและความอาฆาตพยาบาทนี้ พระพุทธเจ้าทรงอุปมาไว้ว่า เปรียบเสมือนการกำถ่านไฟที่ลุกโชนหรือการกำก้อนอุจจาระไว้ในมือ เพื่อหวังจะขว้างปาใส่ผู้อื่น แต่ก่อนที่ผู้อื่นจะร้อนหรือเปรอะเปื้อนนั้น ตัวเราเองต่างหากที่ต้องทุรนทุราย และเหม็นสกปรกก่อนใคร มนุสสเนรยิโกจึงเป็นผู้ที่กำถ่านไฟแห่งความโกรธไว้ตลอดเวลา จิตใจจึงร้อนรุ่มดุจตกนรกทั้งเป็น และย่อมดึงดูดภพภูมิที่ร้อนแรงสอดคล้องกับจิตของตน มนุสภูมิเป็นภูมิที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะมีโอกาสได้สร้างบุญบารมี เป็นที่อยู่ของผู้มีใจสูง เพราะมนุษย์มีความรู้จักผิดชอบชั่วดี ดังอุปมาที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบไว้ว่า การเกิดขึ้นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องแสนยาก อุปมาดั่งเต่าตาบอดในมหาสมุทรที่ร้อยปีจะโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง และต้องโผล่ขึ้นมาให้ศีรษะสวมเข้ากับห่วงที่ลอยอยู่พอดี ซึ่งเป็นการยากฉันใด การได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากฉันนั้น เมื่อทราบเช่นนี้แล้วเราทั้งหลายจึงควรใช้โอกาสของการเกิดเป็นมนุษย์นี้ในการสร้างสมบุญบารมี เพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ของเราไว้ ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น โดยการปฏิบัติตามหลักกุศลบทกรรมสิบ อันเป็นหนทางแห่งการทำความดีที่สมบูรณ์ ประกอบด้วยกายกรรมสาม คือการกระทำทางกาย ได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียน การไม่ลักทรัพย์หรือฉ้อโกง การไม่ประพฤติผิดในกาม วจีกรรมสี่อย่าง คือการกระทำทางวาจา ด้วยการไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดยุยง ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ มโนกรรมสามอย่าง คือการกระทำทางใจ โดยการไม่คิดโลภอยากได้ของคนอื่น ไม่คิดปองร้ายหรือพยาบาท มีความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหรือสัมมาทิฏฐิ การปฏิบัติตนตามหลักกุศลกรรมบถสิบนี้ คือการสร้างเกราะป้องกันการตกไปเป็นมนุษย์ในฝ่ายลบ และเป็นการยกระดับตนเอง การละโทสะ หรือมโนกรรมข้อที่สอง และการฆ่าสัตว์ หรือกายกรรมข้อที่หนึ่ง ย่อมป้องกันการเป็นมนุสสเนรยิโก การละความโลภหรือมโนกรรมข้อที่หนึ่ง และการลักทรัพย์ กายกรรมข้อที่สอง ย่อมป้องกันการเป็นมนุสสเปโต การมีสัมมาทิฏฐิ หรือมโนกรรมข้อที่สาม ย่อมป้องกันการเป็นมนุสสติรัจฉาโน สำหรับผู้ที่ปฏิบัติกุศลกรรมบถสิบนี้ได้อย่างครบถ้วน ย่อมได้ชื่อว่าเป็นมนุสสภูโต คือมนุษย์ผู้สมบูรณ์ และหากทำได้อย่างเข้มข้นต่อเนื่อง บำเพ็ญกุศลอย่างอื่นเพิ่มเติม ย่อมยกระดับของตนเป็นมนุสสเทโว คือมนุษย์ผู้มีใจสูงดุจเทวดา เมื่อละโลกนี้ไปแล้วย่อมถึงสุคติ อันเป็นภพภูมิสว่างไสวมารองรับ หรืออาจได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพื่อสร้างสมบารมี จนกระทั่งสามารถกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ เสวยสุขในพระนิพพานอันเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิตในสังสารวัฏนี้ครับ ครับหวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ท้ายที่สุดนี้ขอจากกันด้วยพุทธสุภาษิตที่ว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้มาซึ่งอัตภาพความเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก